สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้เอื้อยกุ้งลูกข้าวเหนียวนะจ้ะมาเบิ่งฝูงควายกำลังมาอยู่กำลังกลับบ้านนะจ้ะตอนเนี้ย ควายเพิ่นมีแต่โตงามงามเป็นตาสะออนสะออนหั่นนี่มีแต่โตงามเบิ่งแหน่พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่ง มีแต่ตัวใหญ่
ชื่อให้แน่จ้ะ บ้านหัวหนองบอกคนแน่พิกัด
อยู่บ้านหัวหนองนะจ้ะอันควายนี่ จะอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์อำเภอกมลาไสยบ้านหัวหนองเด้อจ้ะควายที่ส่วนใหญ่นี่ ในหมู่บ้านเฮาจะมีคนเลี้ยงควายกันเกือบเบิดทุกหลังคา ตอนนี้ก็กำลังแพร่ตอนแรกก็คือมีคนละโตสองโตเนาะบัดนี้มันก็ออกแม่แพร่ลูกใช้เวลาประมาณจักปีจ้ะขอสัมภาษณ์เจ้าของนิดนึง
ควายเลี้ยงมาอยู่นี่ก็7-8 ปีอยู่เด้
7-8 ปีแม่นบ่
แม่น
ตอนแรกก็มีแค่โตสองโต
สองโต มันก็ออกแม่แพร่ลูกมานำบ่ได้ขายจักเทื่อมาซื้อให้แหน่
ขายนี่ก็โตละแพงบ่จ้ะนี่
<laughs> ก็ธรรมดาเนื้อควายนี่ล่ะเบิ่งตาม
จะได้ แค่ไหนเย็น ให้
โตควายนี่ล่ะ
เห็นคุย
มีแต่โตงามๆเนาะโตอ้วนๆพี่ๆซะล่ะแหมพี่น้องเป็นตาอ่อนซ้อนคือหยังนี่เบิ่งเป็นตาอ่อนซ้อนให้เนาะ อัน
มันใส่
คนเลี้ยงควายก็สวยเนาะ
<laughs> เสือเสือละ
แต่งตัวสวยกันทั้งหมดเลย
เฒ่าแล้ว
เป็นจั่งใดจ้าความรู้สึกเป็นหยังอันเป็นจั่งใดมาจั่งใดคือได้เลี้ยงควายหรือว่า
อยากเลี้ยงเนาะ
มีความชอบส่วนตัวหรือว่า
มันอยากมักมันมักมันชอบมันมากนี่ล่ะมันได้อยากเลี้ยง
มันมักอยากเลี้ยงมันมักอยากเลี้ยง มันอยากเลี้ยง
เป็นสัตว์เศรษฐกิจนำเนาะ
เลี้ยงเอาขี้เอาฝุ่นมันนี่ล่ะ
เลี้ยงผู้นักเตี้ยมันน่ะ
มีแต่ตัวงามๆเบิ่งแหน่เข้าไปใกล้ๆมันจะแล่นหาเรา
ใช่ มึงผู้เลี้ยงอยู่มึงเขาขอบงามมันบ่สุ่มเขาตอนนี้
เบิ่งแหน่มีแต่ตัวงามๆเนาะพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ควายกำลังจะเข้าคอกเนาะ อย่าเพิ่งตื่นผู้ขาเด้อ อันนี้ก็จะ เป็นช่วงเวลาเข้าคอกเนาะ ช่วงเช้าเขาเจ้าก็จะปล่อยประมาณเที่ยงเพื่อที่จะออกไปหากินหญ้า นะจ๊ะ ตอนแลงก็ประมาณ บ่าย 3บ่าย 4 โมงก็เริ่มกลับเข้าคอกแล้วนะจ๊ะนี่ จะเห็นว่าวิถีชีวิตของคนในหมู่บ้านนี่ จะอุดมสมบูรณ์แล้วก็มีสัตว์เลี้ยงประจำตัวนะคะ ถ้าไผต้องการหรืออยากได้ควายนะจ๊ะก็สามารถติดต่อหรือว่า สอบถามรายละเอียดมาทาง ช่องได้เด้อจ้ะเพราะว่า ก็จะมี เจ้าของเขาเจ้าอยากขายควายก็มีเด้อจ้ะ ขั้นต่ำก็จะประมาณ 4-5 หมื่นขึ้นไปเด้อจ้ะราคาจะบ่แพงนะจ๊ะ จะเป็นสัตว์เศรษฐกิจของหมู่บ้านเนาะ สำหรับมื้อนี้เอื้อยกุ้งลูกข้าวเหนียวก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ ไว้เพียงแค่นี้ อย่าลืมติดตามเอื้อยกุ้งลูกข้าวเหนียวเด้อจ้า สวัสดีจ้า